เสาเนี่ยดาวเสาร์กับราหูเนี่ยนะคะเสาร์กับราหูเนี่ยมันจะเล็งลัคนา
ค่ะ
นะคะพอเสาเล็งลัคนะคะ
อืม
เสาเล็งลัคหรือราหูเล็งลัคเนี่ยจุดเสียหายครั้งยิ่งใหญ่ของความรักเลย
อืม
ของความรักเลย
อ
นะคะแล้วก็การทำธุรกิจ
ืม
เพราะมันเป็นเล็งลัคคือมันอยู่ในภพปัตตนิใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่มีเสาราหูเล็งลัคเนี่ยไม่สมควรที่จะทำงานที่เป็นที่เรียกหุ้นหรือทำงานที่มีหุ้นส่วนอย่าไปเรียกใครมาถือหุ้นร่วม
อืมค่ะ อืม ค่ะ
นะคะทำคนเดียว
อืม
อาจจะ ถูกจะผิดจะดีจะงามอะไรเนี่ยก็คนเดียว
อือฮึ
นะคะเพราะว่าการที่เราไปดึงคนอื่นเข้ามาเนี่ย ตัวปัตตนิอ่ะเขาจะเล่นงานเรา
อื
อย่างเงี้ย
มค่ะ
จะแพ้เปรียบเขานะคะอันนี้เนาะแล้วก็ความรักหนึ่งจะเป็นคนที่แต่งงานช้าไม่ลงตัว
อืม
ในเรื่องของความรักอย่างมากหรือว่าแต่งงานแล้วต้องหย่าร้างเพราะดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์นะคะพอมันเล็งรักปั๊บเนี่ยในภพปัตตนิเนี่ย
อืม
คู่รักหรือคู่สมรสเนี่ยมักจะทำเรื่องเสียหายให้กับเราแล้วเราก็จะต้องเลิกราไป
อืม
นะคะแบบนี้นะคะหรือไม่ก็แต่งงานช้ามาก
อืม ค่ะ อืม
ช้ามากไม่ลงตัวสักทีไม่ลงตัวในเรื่องความรัก
ค่ะ อือฮึ ต่อให้ช้าแล้วพอไปเจอแล้วไม่เลิกล่ะคะในเมื่อมันก็เป็นพินทุอยู่ดีหรือวิธีแก้ก็คือว่าถ้าเราแก่แล้วแล้วเรามีคู่แล้วเราเพิ่งแต่งงานมันอาจจะแบบไม่ต้องเลิกรากันไป
โดยมาก ใช่ คือเขาบอกคนที่มีจุดอันเนี้ยเสาราหูเล็งลักเนี่ยเขาบอกว่าไม่สมควรที่จะ
ค่ะ
หนึ่งไม่มีคู่ไม่มีคู่ดีที่สุด
อา
นะคะเคยพูดไปแล้วเนาะ
ค่ะใช่
คือไม่สมควรที่จะมีคู่เพราะมันเกิดการแตกร้าวง่ายหรือถ้าคุณแต่งงานเนี้ยคุณอย่าจดทะเบียนอย่าทำเอกสารทางกฎหมาย
ค่ะ อืม
อย่าไปใช้นามสกุลเขา
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อันนี้เหมือนพูดไว้ในหลาย EP หรือว่าคบเพศเดียวกัน
หลาย EP แล้ว อย่างเงี้ยได้
ใช่ไหมคะเออคบต่างชาติ
คบต่างชาติได้คนต่างชาติมาอย่างเงี้ยหรือว่าจุดเปลี่ยนของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะพาไปนะคะว่าให้ไปเจอคนต่างถิ่นต่างแดนหรือไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นอันนี้มันก็จะทอนความเป็นพินทุลง
อืม อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ